สวัสดีครับ ผมชื่อนายนฤดล บุญทองรหัสนักศึกษา หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง ศูนย์ สาม หก ขีดหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาอธิบายการรันโปรแกรม Class Object Homework หนึ่ง นะครับ เป็นแอปธนาคารนะครับ โอเคครับ ก็ตามโจทย์นะครับ เขาบอกว่าห้ามบัญชีเกิน ห้า บัญชีนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้นะครับ Only five โอเค ใส่สองบัญชี Account ไอ ดี นะครับ ต้อง สิบสาม หลักเท่านั้นนะครับ โอเค ไม่ได้นะครับ แล้วถ้ามากกว่า สิบสาม โอเค ก็ยังไม่ได้ อ่ะ ทีนี้มาใส่ สิบสาม หลัก โอเค ปึ๊บ Account Name นะครับ ห้าสิบ ตัวอักษรนะครับ อ่ะ นี่มันเกินนะครับ ก็ใส่ไป โอเค password สี่ตัวนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องสี่ตัว เงินฝากครับ เงินฝากไม่เกินหนึ่งล้าน แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่สองครับ โอเค Account ไอ ดี เอ้ย Account Name Password นะครับ เงินฝาก อ่า แล้วก็เข้าสู่แอปธนาคารนะครับ เอ ที เอ็ม คอมพิวเตอร์ธัญบุรีแบงค์นะครับ แอคเข้าบัญชี บัญชีชื่อ เอ่อ เลขบัญชีนะครับ Password นะครับ โอเค เรามาทำอะไร เรามาเช็คยอดก่อน โอเค ยอดมีทั้งหมดหนึ่งล้านนะครับ ต่อไปถอนเงินครับ ถอนเงินที่ ห้าแสนครับ โอเค แล้วไปเช็คยอดอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เหลือห้าแสนนะครับ โอเค ก็ แล้วก็ X ออก โอเค ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ